สวัสดีค่ะ วันนี้มีงานวิจัยที่จะช่วยค้นหายีนของเชื้อรา เพื่อจะช่วยรักษาอาการติดเชื้อราในผู้ป่วยเอดส์ของนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
เชื้อราตัวนี้สามารถก่อโรคที่ถึงตายได้ในผู้ป่วยเอดส์นะครับ โดยเฉพาะในภาคเหนือของประเทศไทย ปกติแล้วเชื้อราชนิดนี้ตอนอยู่นอกร่างกายเรามันจะเป็นราสายนะครับ แต่พอเข้าไปสู่ตัวเราแล้วก็จะเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นยีสต์หน้าตากลมๆทำให้มันก่อโรคในผู้ป่วยเอดส์หรือผู้ป่วยภูมิคุ้มกันต่ำทั้งหมด ก็ศึกษาว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้มันสามารถเปลี่ยนจากราสาย ซึ่งไม่ก่อโรคมาเป็นยีสต์ที่ก่อโรคในคนได้ งานวิจัยนี้ก็อาจจะนำไปใช้ในการออกแบบยาที่ทำลาย หรือว่าระงับการแสดงออกของยีนนี้ได้ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะลดอัตราการตายจากโรคแทรกซ้อนที่ติดจากเชื้อราในผู้ป่วยเอดส์ได้
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี